Kick.
Who Guardian Tarot สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้ว เรามาต่อกันกับความรักคนโสดราศีกุมภ์ ผู้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะ เปิดเรื่องเลย Five of Swords <laughs> จำไพ่ไม่ได้ค่ะ สตันไปนิดนึง Queen of Cups และ Three of Pentacles ในเดือนนี้นะคะ คนโสดนะ จะเริ่มไม่โสดละ จะเริ่มมีการเปิดใจอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ถึงแม้ว่า ใจยังรู้สึกเจ็บมาจากในเรื่องครั้งเก่าๆนะ ก็ยังไม่พร้อมนะ แต่อย่างน้อยๆนะคะ ไพ่อะเขาบอกว่า ด้วยความที่ตัวคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ ในช่วงเวลานี้นะ ทีเนี้ยมันจะเริ่มมีการพูดคุยกับใครคนนั้น หรือใครคนนั้นเริ่มก้าวเข้ามานะคะ มาแบบเปิดเผยตัวตนน่ะว่าแบบ เฮ้ยฉันชอบเธอนะ พร้อมไหมพร้อมที่จะมาลองคบดูกันเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวคุณยังรู้สึกว่าเฮ้ย ยังห่วงตัวเองอยู่อะค่ะ ยังอยากแบบว่า หันหลังให้กับความสัมพันธ์ก่อน ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย แต่นะคะ เหมือนคุณก็แบบชั่งใจแล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสใครคนนั้นนะ ซึ่งใครคนนั้นที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีลักษณะนะ ที่แบบว่าค่อนข้างภูมิฐานนิดนึง ดูแบบว่า ดูเท่ๆอ่ะ เป็นบุคลิกแบบ แข็งขรึมแข็งขรึมแต่ก็ขี้เล่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูใครคนนั้นให้ดีนะ ใครคนนี้อาจจะกล้าวแบบ <laughs> ใครยังพูดอีกแล้ว ค่ะ ใครคนนี้นะคะ อาจจะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณพร้อมกับเปิดเผยตัวตนว่าแบบเฮ้ยฉันชอบเธอนะ ฉันแอบส่องแอบมองเธออยู่นะ เราลองมาคบกันดูไหมอะไรอย่างเงี้ย มาจีบมาอ้อยมาแอลมาขายขนมจีบทุกวัน ขายขนมหวานพร้อมขนมจีบซาลาเปาอะไรอย่างนี้ ประมาณเหมือนคนก้าวเข้าเซเว่นแบบรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะพี่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้หัวใจชุ่มชื้นขึ้นแหละ แต่ด้วยความที่คุณยังห่วงเนื้อห่วงตัวอยู่ ยังรู้สึกแบบว่า ก็ ก้ำกึ่งว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากมีความรัก แต่ก็ยังรู้สึกว่ายังอยากหันหลังให้ความรักอยู่ เพราะว่าครั้งเก่านี้แบบว่าเจ็บเจียนตาย โห จุกกระอักเลือดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็นะ ก็ที่ทางไพ่ก็ยังรู้สึกว่าจะต้อง go on นะคะ ว่าตัวคุณก็ยังจะเปิดใจลองคบลองคุยกันไปดูนะคะ ศึกษาดูใจกันไปอะไรอย่างนี้ แต่ก็ นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เปิดเผยว่าแบบ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดีไหมหรืออะไรเงี้ยไม่พูดอะไม่พูด เก็บเงียบไว้ก่อนว่าชอบเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ ไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไร New Life ค่ะ ก็ ใจหนึ่งก็อยากเปิดความสัมพันธ์ให้ใหม่ๆนะคะ The Fate คุณจะโตขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งเลยนะ Between Worlds เรื่องราวอะค่ะที่ผ่านพายุร้ายที่เจ็บหนักมาก่อนหน้านั้นนะคะ ที่ทำให้คุณครองตัวเป็นโสดอยู่จนถึงณปัจจุบันนี้นะ ก็จะปรับ เปลี่ยนทิศทางนะคะ ไปให้คุณนะ พบเจอกับรุ้งงามนะคะ หลังฝนพายุเข้าอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเจอกับเมฆฟ้าที่สดใส นะ ด้วยความที่ว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยครั้งก่อนกูเจ็บเจียนตายมากเลย กูยังไม่พร้อมจะมีใครแต่ใจหนึ่งก็ยังอยากมีนะ ครั้งเนี้ยคุณจะเริ่มมีโอกาสที่จะเปิดใจตัวเองว่าเฮ้ย ได้ใครคนนั้นที่จะเข้ามานะคะ เขาจะเข้ามาเติมเต็มให้คุณนะ และทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือชีวิตใหม่เว้ยบางทีอะเรื่องความรักก็ไม่ได้โหดร้ายเสมอไป หลังจากที่คุณมอง ว่า ความรักครั้งนี้แม่งแย่ว่ะ ที่ผ่านมามันไม่ดีว่ะ กูยังไม่พร้อมเลย เพราะใครเข้ามาเดี๋ยวก็เข้ามาแล้วก็เหมือนเดิม กูต้องมาเจ็บเจียนตายนั่งร้องไห้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครคนนี้ก็มีแนวโน้มนะคะ ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนจิตใจตัวเองว่าเฮ้ย เราลองเปิดหัวใจตัวเองอีกสักครั้ง เจ็บกี่ครั้งก็ยังไม่ชิน ก็ไม่ตายจ้า เรายังสามารถเข้มแข็งแล้วก็สามารถเติบโตขึ้นไปได้จากบทเรียนในเรื่องเก่าๆ ทำให้ตัวเองนะคะ สามารถค้นฟ้าคว้าดาว เนี่ยพูดผิดทุกรอบเลย อะค่ะ เราก็จะมาเจอแต่เรื่องราวที่มันดีแล้วก็เติมเต็มหัวใจให้กับตัวเอง ทำให้ตัวเองพบกับเรื่องราวที่ดีๆต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้คนโสดราศีกุมจ้า ต่อไปค่ะกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกุม Ace of Cups Queen of Cups และ Queen of Swords รักเราสองสามคนเหรอจ๊ะ LGBTQ ดูได้หมดเลยนะคะ คือด้วยความที่ว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์คือรักเราสองสามคนนะ ใครคนนี้ อยากยื่นถ้วยยื่นเหรียญ เอ้ย พูดผิด ใครคนนี้อยากเอาถ้วยอะค่ะมาให้คุณรักถ้วยในที่นี้หมายถึงดวงใจดวงน้อยๆหรือความรู้สึกที่เขามีนะคะต่อคุณนะแต่ตอนนี้มันเหมือนมีความรู้สึกที่ว่าตัวคุณนะคะเอาตัวเองอะ ไปอยู่ในเรื่องราวของรักเรา 2-3 คนอาจจะเป็นในทางคุณที่เอาเขาเข้ามาอยู่ใน 2-3 คนของเราหรือเขาเอาคุณเข้าไปอยู่ใน 2-3 คนของเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่โอเคว่ะฉันอยากอยู่นิ่งๆเงียบๆอยากไม่สนใจใครไม่อยากสนใจมึงด้วย คือแบบว่าทำไมอ่ะทำไมกูต้องอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้วะกูก็รักมึงนะกูก็เข้าใจมึงนะกูก็อยากคุยกับมึงนะกูอยากสานสัมพันธ์ต่อนะแต่ทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้เหมือนคุณเพิ่งได้รู้ได้พบเรื่องราวว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเป็นคนคุยกันมาตลอดขนาดเนี้ยสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยคือมึงมีคนอื่น หรือเขาเพิ่งรู้ว่าคุณมีคน อีกใครอีกคนนึงอยู่ในชีวิตนะคะแต่ด้วยความที่ว่า ตัวคุณนะคะ เป็นคนตรงๆแล้วเป็นคนที่พร้อมที่จะเอามีดเอาไม้หน้าสามฟาดฟันได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณก็รู้สึกว่าไม่ได้ละช่วงเนี้ยฉันจะต้องตัดบทแล้วนะตัดละว่าฉันควรจะต้องตัดใจตัวเองตัดเขาตัดออก จากชีวิตเดือนนี้จะมีการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าคุณจะเดินหน้าต่อไปหรือคุณจะตัด คุณจะถอยหลังกลับไปอยู่ใน นาที่เดิมนะจุดเดิมๆแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคุยกับเขาก็แฮปปี้หัวใจดีดาฟูอะไรอย่างเงี้ยคุณจะตัดสินใจด้วยตัวคุณเองแต่ในทิศทางของไพ่ที่ออกมาจะตัดสินใจให้ตัวเองมีความสุขด้วยการตัดเขาออกจากชีวิตและเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครคนหนึ่งนะคะเพราะด้วยความที่ว่า คุณเป็นคนไม่ค่อยสนใจอะไรอยู่แล้วอะค่ะไม่สนใจใครด้วยสนใจแต่ตัวเองเอาใจใจตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะกับคน ราศีกุมนะคะด้วยความที่ว่าคุณเป็น Queen of Swords เนาะทีเนี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าเวลาพูดอะไรมันก็จะเริ่มรุนแรงไปนะคะแต่นะคะก็ยังมีความอ่อนโยนแล้วก็ความรู้สึกแบบว่า คือ ยังไงดีอะรู้สึกว่ามี Guardian กับ Angel อยู่ในตัวพร้อมกันที่จะตบตีต่อยกันใครชนะก็คนนั้นได้ไปอะเอาง่ายๆเลยใจหนึ่งก็อยากย้อนกลับไปหาเขาอีกใจหนึ่งก็ อยากกลับมาหาแฟนตัวเองอารมณ์ประมาณเนี้ย ก็จะเอายังไงดีวะรักเขา อารมณ์แบบว่าเดี๋ยวยืมวลีเด็ดก่อน ก็ช่วงนี้ออกบ้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือก็ยังคิดถึงเธอเหมือนเดิมนะแต่ว่าคือผัวไม่ให้ออกบ้านอารมณ์ประมาณเนี้ย แต่ไม่ใช่อย่างนี้นะอันนี้เขายกตัวอย่างยืมวลีเด็ดจาก สาวๆใน TikTok มานะคะโอเคค่ะไพ่ Oracle Card อยากบอกอย่างแนะนำอะไรราศีกุมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ Not for you Unfinished Symphony และ Here Now ไพ่อยากบอกอยากแนะนำว่า สถานการณ์เนี้ยไม่ได้ดีสำหรับคุณหรือสำหรับใครใดๆเลยนะคะ ให้นึกถึงกับเรื่องราวนะคะ ที่ เกิดขึ้นกับครั้งเนี้ยว่าคุณน่ะได้เปรียบเสียเปรียบหรือเกิดประโยชน์อะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นไหม หรือมีแต่ช้ำกับช้ำ ให้เปรียบเทียบตรงนี้นะคะ ไม่งั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่คุณยังไม่ตัดสินใจและยังยื้อดื้อดึงที่แบบว่า เฮ้ยฉันแฮปปี้กับการคบกันแบบนี้3คนอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันแฮปปี้จริงๆ หรือแค่คุณหลอกตัวเอง ลองคิดให้ดีๆนะคะ Unfinished Symphony เรื่องราวยังไงมันก็ไม่จบจ้ะ มันยังคงดำเนินหน้าต่อไป ถ้าคุณไม่ตัดสินใจอะไรด้วยตัวคุณเอง ไพ่ แค่แนะนำว่าตัดสินใจอะไรก็ตาม จงตัดสินใจด้วยความรู้สึกและความถูกต้อง นะคะ ถามใจตัวเองให้ดีนะว่าคุณแฮปปี้ไหมกับสิ่งที่คุณเป็น สมมุติถ้าตัวคุณนะคะ ไปดึงเขาเข้ามาอยู่ในความรักเรา 2-3 คน คุณแฮปปี้ไหมคะที่จะสลับรางทุกวันที่จะต้องหาเรื่องเครียดไปนั่งโกหกตอแหลอีกฝ่ายทุกวัน ย่าจะพูดแรงไปนะ แต่มันก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ซึ่งหลายๆคนนะคะ เลือกที่จะคบไป 5 คน 10 คน 20 คน 30 คน คบไปแม่งให้หมดเลย เพราะอะไรคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไง ก็กูคุยได้ กูโสดอะอารมณ์ประมาณนี้ ผลสุดท้ายอะค่ะ สิ่งที่ย่ามอง อันนี้เป็นความเห็นของย่าเองนะคะ ส่วนท่านอื่นคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สุดแล้วแต่ ย่ามองว่าเป็นความเห็นแก่ตัวของคนคนหนึ่งค่ะ ที่เลือกว่า เฮ้ย ก็กูโสดอะ กูสามารถคบกับใครก็ได้ โดยที่ไป ปล่อยคำหวานใส่ใครก็ได้ เพื่อที่จะบอกเขาว่า เฮ้ย ฉันมีเธออยู่ฉันแฮปปี้นะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่ารัก คุณเก็ตไหม คือโอกาสอะ คือทุกคนน่ะอาจจะมองว่ามันคือโอกาสโอกาสหนึ่งที่ทำให้เราเลือกใครก็ได้ที่ดีมาในชีวิตคุณ เพื่อให้เจอคนที่ดีที่สุดในชีวิตคุณ ย่าบอกเลยว่าการทำแบบนี้ คุณไม่เจอคนที่ดีที่สุดในชีวิตคุณหรอกค่ะ คุณจะเจอแต่คำหลอกลวง เพราะขนาดตัวคุณเองคุณยังหลอกตัวเองเลยว่าการคุยแบบนี้ชีวิตฉันแฮปปี้ ลองคิดดูดีนะคะ หรือ ถ้าคุณไม่ได้ดึงใครมาอยู่ในรักเรา 2-3 คน แต่คุณไปอยู่ในตกอยู่ในสถานการณ์นั้น คุณลองคิดดูว่า คำพูดที่หลุดออกจากปากแบบ ขออภัยค่ะ คำพูดที่หลุดออกจากปากใครคนนั้นออกมานะคือคำพูดที่แท้จริงที่ออกมาจากใจจริงๆหรือเราแค่หลอกตัวเองว่าสิ่งนี้คือทำให้เราสบายใจ แต่กับสิ่งที่แบบว่าสมมุติคุณถามมา 9 โมงเช้าอย่างเงี้ยค่ะเขาตอบมาสักที่บ่าย 3ฉันไม่ว่าง มันไม่มีหรอกค่ะคนที่เล่นเน็ตแบบว่า จิ้มแม่งทั้งวันเลยทั้งที่คุณเห็นคุณแอบไปส่องแอบไปเผือกมา เฮ้ยมึงเพิ่งโพสต์มึงไปกดไลค์อีนั่นมา อะไรอย่างเงี้ย แต่มึงไม่ว่างเป็นไปไม่ได้คนเราอะค่ะอันนี้ยกตัวอย่างจากยายเองนะเวลาหลุดเข้าไปใน Facebook อย่างน้อยๆแม่งมีเกิน10 นาทีอะ เป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณจะไม่จิ้มไลน์ไม่อ่านนอกจากเขาเลือก skip ข้ามไลน์คุณไป อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของเขาเองนะไม่ได้เกี่ยวกับไพ่ใดๆทั้งสิ้นเขายกตัวอย่างมาเพื่อให้เข้าใจนะจ๊ะเพราะฉะนั้นคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพเขาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆการตัดสินใจค่ะ ไม่ว่าเรื่องราวจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะคอย support หรือคอยฮิวแล้วก็ส่งพลังงานบวกให้นะคะรักค่ะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกุม โอเคเรามาต่อกันกับคนมีคู่ราศีกุมค่ะ สำหรับคนมีคู่ราศีกุมค่ะ Ace of Cups เอ๊ยยังไงเนี่ย Queen of Cups และ Nine of Pentacles อะไรนะคะที่ทะเลาะกันอยู่นะ อะไรที่แบบว่ารู้สึกงอนแงงองแงงงแงงใส่กันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนอารมณ์ที่ขี้น้อยใจด้วยเนาะ แม่คนขี้น้อยใจ <laughs> ก็จะกลับมาดีขึ้นนะคะจะพัฒนาออกไปในทิศทางที่ดีนะก็จะกลับมา เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยด้วยความที่ว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่พร้อมอยู่แล้วล่ะพร้อมที่จะแบบ เอาง่ายๆอะค่ะคำว่าแฟนคำว่าครอบครัวค่ะผลสุดท้ายทะเลาะกันยังไงเดี๋ยวก็ต้องวนกลับมาคุยคืนดีเข้าใจกันนั่นแหละขอแค่แบบว่าเขาก็มองรออารมณ์คุณนิ่งๆก่อนนั่นแหละค่ะ เนาะแบบ แหมยื่นมือมาซะขนาดนี้แล้วอะ อยากให้ความรักเต็มที่แหละก็งอนอยู่ได้อะไรอย่างนี้เขาจะกลับมาเติมเต็มความสุขกันอะไรที่ไม่ค่อยโรแมนติกก็จะกลับมาโรแมนติกมากขึ้นนะคะอยากพาไปเที่ยวไปดูหนังเนี้ย แต่ตอนนี้ไปดูหนังไปดูไม่ได้เนาะสถานการณ์โควิดมันเยอะก็อาจจะมาดู Netflix ที่ห้องเราไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเติมเต็มความสุขให้ซึ่งกันและกันนะคะ อะไรที่ขุ่นข้องหมองใจกันก็จะเคลียร์กันได้นะคะ ในเดือนนี้ก็จะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ ไม่ได้มีเรื่องอะไรกังวลใจให้มากมายเลยนะคะ แม่อารมณ์ติด แม่อารมณ์ศิลป์แม่ขี้งอน แม่ ยอดขมองอิ่มนะคะ ก็ไวเวอร์ซ่านะคะสลับกันได้เลย คนอ่านไพ่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะแทนตัวเองเป็นผู้หญิงสักนิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะไพ่ Oracle Card อยากบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรสถานการณ์อะไรที่แบบว่าหวือหวามากมายนะเขาก็จะอ่านไวนิดนึงนะจ๊ะ โอเคค่ะไพ่ Oracle Card อยากบอกอย่างแนะนำอะไร คนมีคู่ราศีกุมภ์ เราแอนเรากลับมาคืนดีกันนั่นแหละ พัฒนาการไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะจ๊ะที่รัก Clean it up Clean หัวใจตัวเองนะคะ อย่าเอาเรื่องอะไรแบบน้อยใจเอะอะน้อยใจน้อยใจนะ Fork in the road นะคะ หนทางที่เราเลือกเดินกันเนี่ยนะคะ ในชีวิตคู่หรือในความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันคือการพูดคุยกันนะคะ ให้เข้าใจอ่ะซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปงอนอะไรให้มาก คลีนหัวใจตัวเองให้เยอะๆ เอาแต่ใจตัวเองเยอะๆไม่ดีนะตัวเอง คนเรามันก็ทนอะไรได้ไม่นานไง งอนบ่อยๆ งี่เง่าไร้เหตุผลบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ work ใช่ปะล่ะ เราก็ต้อง สร้างพลัง energy นะคะ ให้ตัวเองให้มีความสุข ให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเปิดรับอะไรใหม่ๆมาได้แล้ว จะงอนอะไรอย่างงี้บ่อยๆไม่ได้นะ หายจริงๆนะ เราหน้าจะหายจริงๆเลยก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหมล่ะ ถูกไหมคะ เพราะเราดวงเราชะตาเราอะค่ะ ปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ แล้วก็พื้นฐานในความรักของแต่ละคู่มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดของคนมีคู่ คือการคุยกันด้วยความเข้าใจ รัก คุณรักกันวันแรกเป็นแบบไหน ให้คุณนึกวันแรกของคุณเสมอ ว่าเฮ้ยกว่าจะฟันฝ่ากันมาได้ถึงขนาดเนี้ย มันมีเรื่องราวหลากหลายเรื่องราวนะที่เราผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บพลังใจ เก็บเรื่องราวในทุกๆเรื่องราวของการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาค่ะ มาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาคู่ของเราและก็ตัวตนของเรานะคะ ต่อไปและรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาว เพราะชีวิตคู่มันขึ้นอยู่กับคนสองคนค่ะ ดวงการเปิดไพ่ทาโรต์เป็นแค่การช่วยเสริมแนะแนวทางเท่านั้น เพราะผลสุดท้ายแล้วไพ่ Oracle นะคะ ก็ยังบอกกับคุณว่าให้คุณคอยฮิวหัวใจตัวเองนะคะ ไม่ว่าทางเลือกหรือทางเดินที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าเนี่ย มันมีอีกหลายเรื่องราวที่คุณและคู่ของคุณจะต้องผ่านกันไปด้วยดี เราต้องผ่านกันไปด้วยดีด้วยสิ แต่การที่จะผ่านกันไปด้วยดีแบบนั้นน่ะถือไม้กวาดไปด้วยเสมอๆ คอยปัดฝุ่นนะคะ ชิ้นใหญ่ๆ ที่มันจะทำให้ชีวิตคู่ของคุณนะคะ พบแต่เจอแต่เรื่องแต่งุ้งงิ้งงงแงงเนี่ย เอาไม้กวาดปัดฟาดมันออกไปเลย เพราะฉะนั้นให้มันเหลือแค่ผงฝุ่นเล็กๆ ที่มันจะไม่สามารถรวมตัวให้มาเยอะๆเยอะๆได้อะไรอย่างเงี้ย อย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกกวนใจอะค่ะ มาเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตที่จะทำให้ชีวิตคู่คุณนะคะ เปลี่ยนคุณไปทั้งชีวิตอะ อย่าเอาเรื่องราวจุดเล็กๆอะค่ะ คอยมาเป็นตำหนิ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 กันตลอดเวลาผลสุดท้ายสิ่งที่คุณเครียดก็คือคุณเอง คนเราไม่ได้ perfect 100% ไปซะทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องรับให้ได้ในข้อเสียของเขาด้วย เขาก็ต้องรับข้อเสียของเราให้ได้ด้วยเช่นกัน เป็นการพูดคุยซึ่งกันและกันนะคะ ลองปรับหัวใจคุณดูนะคะ และจะออกมาเป็นในทิศทางที่ดีค่ะ เป็นกำลังใจให้ราศีกุมภ์ค่ะ รักค่ะ จุบุจุบุ บ๊ายบาย